อ่านะครับ นี่จะเป็นการจับรางวัลแจก ไม่มีอะไรมาก แค่สติกเกอร์สี่ใบแล้วก็ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะแยะ หมดละ หมดแล้วหมดเลย ขี้เกียจทำขาดทุน ไม่ได้เรื่อง ช้าเด้อนาน นี่เอาเข้าเรื่องเลย ดูเนี่ย ทั้งหมดกี่คนก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหก สิบเจ็ดคน ไอ้เหี้ยแม่งแจกสี่แผ่น ไอ้สัตว์ คนที่เหลือทำไงอ่ะ ก็ไม่ทำไงไม่ได้ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอรอบหน้า มีตังค์ก็ทำให้ใหม่ ดูแค่แก้วน้ำก็รู้แล้ว เดี๋ยวฟาสด้วยฟาสหก ไปดูหนังมา แต่ไม่ได้ซื้อนะ เก็บของคนข้างๆมาเนี่ย ดู ไม่มีโม้อะไรทั้งสิ้น ดู แล้วผมจะจะล้วงยังไงเด็ก คนแรกกันเลยอ่ะ ไม่มองไม่เมืองหรอก อ่ะ เดี๋ยวดู นี่ ไม่มี ทีดงทีเด็ดแล้วสิ้น ดูได้ อะไรครับ อะไรชื่ออะไร นนท์ไลซิ่งครับ เจ้าแรก โอ้ฟิวอีกไอคลิปหายฝนก็ตกจังเลย รถเพิ่งขัดด้วยเรื่องเรื่อง นี่แม่ไปไม่ได้ไปโรงเรียนนั่งขัดรถ ที่จริงก็มีเรียนแต่ไม่เรียนแม่งอ่ะคนที่สอง เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสาวในหนังสือเฟี้ยวเฟี้ยว ดูก่อนคนที่สองเอาหลับตาก็ได้ หรือจะขยับแบบเต็มตีเอา โอ้ออกมาซะสามคนเลย สามคนซะดีมั้งไม่เอา เอาไม่ คนเดียวอ่ะ เหมือนจะปลิวออกมาแต่ก็ไม่ปลิว นี่ปลิวออกมาแล้วหนึ่งคน ดูครับชื่ออะไร ดูกันชัดๆ ก๊อปก๊อปนะครับภาษาไทยมันจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษคนที่สอง เกมแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมได้เลย แต่จะส่งวันไหนนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่ลม ส่วนมากแล้วแต่ลม คนที่สามนี่ดูแก้วตา จับงี้เลย ไม่ยาก ดู ใครอยากได้ก็ไปติดต่อคุณบิ๊กเอาเลยครับ แชมป์มาคนต่อไป คนสุดท้ายละ คนสุดท้าย จริงๆ ดูได้ลุ้นเอา ใครเป็นใคร เดี๋ยวหาว่าเต้นเต้น มาร์ค มาร์คครับ คนที่สี่ หมดครับ แค่นี้ดูเอาในคลิปเอา ใครรู้ตัวก็แจ้งชื่อลงมา ถ้าไม่แจ้งชื่อก็จับใหม่ ไม่ยาก แค่นี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 